บาลพบประชาชนทุนเพื่อคุณภาพชีวิตอย่างเป็นทางการต่อไป สำหรับในวันนี้ท่านกฤษดาจีนะวิจารณะนะครับ
มหาดไทย เพื่อรณรงค์เผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ให้ประชาชนทุนเพื่อคุณภาพชีวิต ในวันที่ 25 และวันที่ วิสาหกิจชุมชนขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย มหาวิทยาลัยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประธานในพิธี
ศิลปวัฒนธรรมของ เมืองประจวบคีรีขันธ์จนถึงช่วงค่ำนะครับ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดทุกท่าน ได้ มีการจัดให้มี
ชนาวุฒิครับ
ชนาวุฒินะคะ ก็จะเดินทางไปร่วมเชิญ
เรียนผู้ที่มีการจับรางวัล ท่านผู้ราชการ
ก็สามารถปรึกษากันได้เลย ก็จะมีคณะเจ้าหน้าที่
เขามีให้บริการหลายอย่าง
ให้การต้อนรับอยู่ค่ะ
ครับ
ธนาคารออมสินนะคะ
ครับ
ค่ะซึ่งก็จะเป็นการสร้างสรรค์พลังของสตรีนะคะให้เป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป
ข้าวปุ๋ย ยากำจัดศัตรูพืชใน
พรุ่งนี้ฝนตก อย่าลืมให้คนงานเก็บ
900,000 บาท 900,000 ที่ดิน เป็นโฉนด
จำ ตั้งแต่ได้เจอเธอ โอ้